หมูกูยอมแล้วหมูหยุดเถอะขอร้องหยุดอย่าให้มีครั้งที่ห้าสถานการณ์ตอนนี้ของหงแดงลิเวอร์พูลก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่คือก่อนหน้านี้คือแพ้มาแล้วสามเกมติดต่อกันในศึก premier league สองนอกลีกหนึ่งกลายเป็นสามแต่วันนี้ค่ะหงแดงลิเวอร์พูลก็คือไม่รู้ทำอะไรเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้คือแพ้ให้กับ manchester united ในรอบเก้าปีครั้งแรกที่พวกเขาเอาชนะเราได้ก็คือเป็นยุคของเวโรนี่นะคะย้อนไปในปี สองพันสิบหก อืม แต่นั่นแหละค่ะปีศาจแดง manchester united กลับมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในแอนฟิลด์สองประตูต่อหนึ่งและที่สำคัญนะคะพวกเขาได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีสองจากเอ็มบูโมนะคะแล้วก็มาได้ประตูในช่วงท้ายเกมอีกโอ้โหจริงๆแล้วต้องบอกว่ารูปเกมนะคะค่อนข้างสูสี ฝั่งลิเวอร์พูลเองค่ะก็มีโอกาสฉาบฉวยมีโอกาสได้ลุ้นอย่างครึ่งแรกเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยควรมีประตูสัก หนึ่งถึงสอง ประตูด้วยกันแต่ดันแม่นเสาแม่นคานแล้ววันนี้นะคะกองหน้าก็คือโดดเด่นสุดก็คงหนีไม่พ้นโคดี้กักโปที่หลายๆคนบอกว่าเป็นลูกรักนะคะโมซาลาก็เงียบ เอ่อในฝั่งของอเล็กซานเดอร์อิซักก็เงียบนะคะกองกลางก็คือทำอะไรไม่ได้เก็บบอลไม่ได้ไม่สามารถสร้าง Impact หรือฉาบฉวยได้นะคะในขณะที่กองหลังเกมรับก็มีจังหวะที่หลวมนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบเนาะพอมันเป็นเกมใหญ่ สิ่งที่จะวัดว่าใครจะแพ้ชนะเสมอเนี่ยคือมันจะต้องวัดกันที่ข้อผิดพลาดและแน่นอนค่ะว่าทั้งสองทีมนะคะมีข้อผิดพลาดแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าในครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเล่น สี่ สาม สาม ฝั่ง manchester united เขาก็มาในรูปแบบที่เขาถนัดเน้นรับแล้วรอสวนนะคะด้วยความคือเป็นเกมใหญ่ด้วยเล่นเกมเยือนด้วยพวกเขาก็ต้องเล่นแบบ play safe แต่สิ่งที่มันไม่คาดก็คือ พวกเขาได้ประตูขึ้นนำเร็วนั่นเองค่ะและลิเวอร์พูลคือกว่าจะได้ประตูแรกก็คือมันยากเหลือเกินจนมาครึ่งหลังนะจบเกมครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝั่งปีศาจแดง manchester united ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์พอครึ่งหลังมาค่ะลิเวอร์พูลนะคะก็คือมีการเปลี่ยนผู้เล่นอ่ะเริ่มเกมครึ่งหลังมาได้แป๊บหนึ่งมีการเปลี่ยนผู้เล่นนะคะเป็นฝั่งแมนยูเนี่ยเปลี่ยนมาก่อนแล้วเราเนี่ยมาเปลี่ยนตามนะคะแล้วปรับมาเล่น สี่ สี่ สอง เนาะเล่นหน้าคู่เนาะเอาอีซักออก เหลือเป็นทางด้านของเอ่ออเล็กซันอ่าไม่ใช่ดิเอาอีซักออกนะคะแล้วส่งทางด้านของเอ่อเอกิติเก้ลงมานะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพอมันปรับมาเล่นเป็น สี่ สี่ สอง เนี่ยนะคะรูปแบบการเล่นคือต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่ามันดึงฝั่งแมนยูเนี่ยให้มีพื้นที่ได้เปิดหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าฝั่งพี่เจ๋งเนี่ยสั่งให้ลูกทีมก็คือบุกใส่ไม่ได้พอใจกับหนึ่งประตูนะคะมันก็เลยทำให้มันมีช่องที่มันเปิดค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าลิเวอร์พูลในครึ่งหลังเนี่ยก็คือมีโอกาส แต่ท้ายที่สุดเนี่ย คือมันไม่สามารถทำได้ค่ะ คือมันไม่คมพอ จนกระทั่งมาได้ประตูจากโคดี้กักโปนะคะ อันนี้ก็เป็นประตูตีเสมอ สุดท้ายท้ายที่สุดพอเราได้หลังจากนั้นไม่นานค่ะ เสียประตู อืม มาเสียประตูที่สอง กลายเป็นว่าปีศาจแดง manchester united ขึ้นนำ สองหนึ่ง และจบเกมนี้ด้วยความพ่ายแพ้ของหงแดงลิเวอร์พูลนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าปีศาจแดง manchester united เนี่ยในเกมนี้พวกเขาก็ไม่ได้เล่นดีไปกว่าลิเวอร์พูลนะ คือรูปเกมมันค่อนข้างสูสีเอ่อโอกาสชนะของลิเวอร์พูลเนี่ยมีมากกว่าด้วยซ้ำโอกาสในการจบสกอร์ลิเวอร์พูลก็มีมากกว่าแต่ปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นประตูได้ ในขณะที่ปีศาจแดง manchester united พวกเขามีจังหวะจะแจ้งมีจังหวะพลาดเหมือนกันแต่พวกเขามีโอกาสและเปลี่ยนเป็นประตูได้ดีกว่าลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ นี่คือจุดเด่นของปีศาจแดง manchester united ที่ทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลและอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าเราจะไล่เลียงข้อผิดพลาดเนาะคือมันก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นแหละในรายของบุคคลเองอย่างโมซาลาห์ก็เงียบอาริซานเดอร์อีซักก็เงียบ ไม่สามารถที่จะสร้าง Impact อะไรได้ แดนกลางก็เหมือนกันกองหลังก็มีช่องโหว่ผู้รักษาประตูก็มีข้อผิดพลาด ในขณะที่ฝั่งแมนยูค่ะ พวกเขาก็มีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นเหมือนกัน แต่สิ่งที่พวกเขาแตกต่างจากเราคือ พวกเขาสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้มากกว่าเรานั่นเองค่ะ เฮ้ยบอกเลยว่าแฟนลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คืองงอะไรไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็น อะไรไม่เคยได้เกิดก็ได้เกิด บอกตรงๆว่าตอนนี้คือ อย่าให้มีครั้งที่ห้าวายละสาธุอย่าให้มีเลย ไม่ไหวแล้วจริงๆ